สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเที่ยงมากินข้าวเหมือนเดิม
สวัสดีครับ <laughs>
เปลี่ยนมุมนะ
วันนี้
เอาเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะมา
วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย ไปกินข้าวเหนียวสักนิดนึง
วันนี้
คงไม่มากเนาะ
ป้าข้างบ้านเขาเอาแกงผักมาให้ แกงผักล้วนๆนะคะ
อ่า ผักล้วนๆผักนึ่งอ่าแล้วก็
นี่แล้วก็ผักนึ่ง เนาะแล้วก็ไก่ทอด
น้ำพริก
น้ำพริกนะคะ
หนึ่ง ใช่
อันนี้ข้าวต้มเมื่อเช้ายังมีอยู่
ก็ข้าวต้ม <laughs> แล้วก็ไข่ต้มเหมือนกันอยู่
มา
ทานข้าวด้วยกันครับ
กินด้วยกัน
เมื่อไหนขาดน้ำพริกไม่ได้เนาะต้องมีน้ำพริก พริกตาแดงอืม
แต่มันอร่อยจริงนะกินข้าว เก็บข้าวต้มก่อนกินข้าวเหนียว <laughs> ไม่ได้กินข้าวเหนียวหลายวันนะ
เออเออ เออ
เอาข้าวเหนียวค่ะ
อืม
อร่อยอร่อย
อืม
นี่ นี่นะน้ำพริกตาแดงเนี่ยขาดไม่ได้เลย
เออ
อืม
น้ำพริกกะปิก็มันก็เค็มเนาะ
อืม เดี๋ยวเราว่าเราจะทำน้ำพริกตาแดงขาย เนาะฝาก เอฟ ซี ด้วย <laughs> น้ำพริกสองวัยนะน้ำพริกสองวัย เราทำน้ำพริกขายค่ะ อืมนึ่งแล้วหวานดีอ่ะ
อืม
อร่อย
พริกเผาเมื่อก่อนแม่ทำเก่ง พอไปกินลง ทำเทไปกระกระปุก
พริกเผา
อืม แม่ทำเก่งคน
นี่นะแกงผัก
ตอนป้าเป็นเด็กเป็นนักเรียนอยู่ เวลา ถ้าไปโรงเรียนไปอยู่ อำเภอพาน แม่จะทำให้กระปุกหนึ่งไปกิน มันก่อนไม่ได้มีขายนะพริกเผา
เป็นนักเรียนอำเภอพานเนาะ
ใช่อยู่ก็อยู่มา
อยู่เมืองพาน
โรงเรียนวัฒนศึกษา
อยู่เมืองพานอยู่แม่จัน
อืม เคยเรียนหนังสืออยู่ที่วัฒนศึกษา อำเภอพานนะ เพราะเป็นโรงเรียนจีน ก็ไปอยู่กับโรงสีเลียงจี เพราะว่า
เป็นคนหลายที่
เป็นย่านกัน เนาะ
เราตอนเด็กดีว่า ไปปาเล่าว่าอะไรนะไปเก็บข้างเหรอ
ฮะ
ไปเก็บข้างขาย ข้าง ข้างทำไอ้นั่นอะ ตอนเด็กอะปาไปเก็บข้างขาย
อืม
อืม
เก็บหลังโรงเรียนนั่นนะ เดี๋ยวนี้เป็นถนนซูเปอร์ ถนนซูเปอร์แล้วเมื่อก่อนเขาไปเก็บ ข้างหลังน่ะ เพราะมันเป็นเป็นทุ่งนาเป็นอะไรหมด พอเลิกเที่ยง พอกินข้าวเสร็จก็ไป มันห้องเก็บผักย่อย เก็บปิดหลังโรงเรียน วัฒนศึกษาอะ เพราะเมื่อก่อนตั้งหลังนี่มันเป็นตุ่มเนาะ เป็นตุ่ม เนาะเป็นตุ่มเป็นนาเออ เขาไปเก็บ เนาะเออไปไปเก็บเป็น ขังย่อย <laughs> เป็นห้องขังย่อย <laughs> บางกิโลละบาท บาทบาทปลาย บางวันก็ได้สามบาทบางวันก็ได้ห้าบาทเนาะนี่
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขายังเก็บอยู่ไหม
นะ
ว่าเดี๋ยวนี้เขายังเก็บอยู่เปล่า
มีอะเมืองพานมีอยู่
เนาะ
เมืองพานขังขังดี ปลอดปล่อยง่าย เมื่อก่อนซูเปอร์มันจะมีทั้งหลังมันจะมีถนนซูเปอร์ มีถนนสายไหนสายเดียวเนาะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยเนาะ
โอ้เปลี่ยนไปหมดแล้ว เขาว่านะ โลกมันเปลี่ยนไป มันก็เปลี่ยนไปหมดละ
ที่ยังไม่เปลี่ยนก็จิตใจคนใช่ไหม
อ่า <laughs> เออ
<laughs> จิตใจคน
อ่า ตรงนี้ทานผักบุ้งเนาะเรื่องสายตา
อันนี้กินได้ต้มมาได้ไม่ได้เนี่ยใส่เกลือเหี่ย
อ๋อ
เมี่ยงอ่ะ กินกับน้ำพริกเนี่ย จริงๆต้องกินกับพริกสดเนี่ย
อืม เออเห็น
ยังไม่ได้ <laughs> เผ็ด
เห็นไอ้ เห็นเขากินในลาบกินอะไรกินในอะไรนั่นเนาะก็กินกับพริกพริกสดละโอ้กัดเอากัดเอาเอออร่อย ดูเขากินมันอร่อยนะ
เขากิน เขากินได้อร่อย
ก็กินได้อร่อยแต่เรามันกินไม่ได้เนอะ
นี่
แปลกๆเนอะ พริกใหญ่นี่ไม่ค่อยกินหรอก แต่ไอ้ แต่พริกขี้หนูกินได้พริกขี้หนูเออ มันจะเผ็ดต่างกันพริกขี้หนูเนาะเผ็ด สักพักอ่ะ
ไม่ พริกขี้หนูเราหั่นไงเราทำเป็นน้ำพริกอ่ะ มันกินง่ายใช่ไหมมันกินเป็นชิ้นเล็กๆไง
อืม อืม
แต่อันใหญ่มันต้องกัดอย่างเงี้ย
อืม <laughs> มันก็เลยนั่นเนาะ
อืม
อืม มื้อนี้ก็น้ำพริกอะเป็นเป็นเป็นหลักเนาะน้ำพริก เอาเป็นน้ำพริกปังนึง
ขาดไม่ได้อะผัก
ครับ
ผักต้องมีทุกมื้อ
ผม
ผักอย่างก็แล้วแต่ต้องมี
เนี่ย เขากินแล้วก็ ประหยัดด้วยพอเพียงด้วยแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย
นี่ อันนี้อันนี้เป็นผักชูรสนะเนี่ย ยอดชูรส มะคล้ายๆมันสำปะหลัง แต่มันเป็นผักชูรสผักหวาน อืม อร่อย โอเคค่ะ
อืม